ขี้เข็บแมงงอด สัตว์มีพิษ ชนิดต่างๆ โดนกัดแล้วสิเอาหยังมาแก้ อีสานบ่เจ้า บอก อุ้ย ย่านย่านย่านข่อยย่านเอ้ย ขนคิงลุก ชื่อนักขี่กระเดียมตีนเฮ้ย มันสู้ว่ะ <laughs> ดู เป็นตะย่านเว้ยแมงเงา หรือว่า บิ๊กสกอร์เปียนวะ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้ครึ้มครึ้มเบิดฟ้าเลย <laughs> ครึ้มทุกสามร้อยหกสิบองศาพุ่นน่ะเบิ่งก็ท่อมน้อยเฮาเด้อนั่น <laughs> ว่าสิขึ้นไปนั่งเล่นไปบ่ได้ดอกน้ำมันท่วมเนาะ <laughs> ขี้เข็บแมงงอด ตะขาบหรือว่าแมงเงาหรือว่าสกอร์เปียนหรือว่าแมงป่อง หรือว่าสัตว์มีพิษเกือบทุกชนิดก็ว่าได้นะพี่น้องนะถ้าเฮาโดนมันตอดมันต่อย สิเอาหยังมาแก้ <laughs> ถ้าเป็น ไอ้ตะขาบหรือว่า แมงป่องต่อยนี่บ่เกินห้านาทีดอกมิดอิงติ้งนะครับเขาถอนพิษมันออกมาแล้วก็เซาเจ็บเซาปวดภายใน เวลาบ่บ่โดนสี่ถึงห้านาที แม้แต่งูก็ถอนพิษได้ในเบื้องต้น หลังจากนั้นเขาก็ค่อยไปหาเขาเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดโดนกัดโดนต่อยแล้วมา <laughs> ไปเก็บสมุนไพรมาแก้ภายในห้านาทีนะครับ <laughs> มามา <laughs> นี่ต้นใบล้างจืดนะครับก็สิเป็นจังซี่เลยนะครับนี่ ลักษณะนะให้เบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับใบล้างจืดเดี๋ยวสิเก็บเอาก้อนหักเอาเป็นกิ่งเลยนี่นะ <laughs> หักเอาเลย ได้แล้วครับใบล้างจืดเฮา ตามไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดจังใดโอ้ยลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะเย็นดีดีว่ะ <laughs> เนี่ยที่เขาเก็บมาได้นะครับใบล้างจืดเก็บมาได้เรียบร้อยนะครับ ตามนะผู้ใดอยากรู้อันนี้แก้ภายในบ่โดนเท่านั้นเองนะครับตามตามตาม ถ้าผู้ใดโดนกัดโดนต่อยมาแล้วให้นึกถึงใบนี้เลยนะครับ <laughs> อันนี้ใส่ได้ทั้งคนและสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงนะนะถ้าโดนกัดโดนต่อยมาก็เอาตัวนี้เฮ็ดตามที่อีสานบ่เจ้าสิบอกได้เลยเฮาสิแก้แบบเร่งด่วนเลยนะพี่น้องนะ บ่ต้องพิธีรีตองอีหยังมากเลยถ้าโดนกัดโดนต่อยปุ๊บเด็ดมาเลยจากสองสามใบนะครับเด็ดจากสองสามใบนะครับประมาณยังสี่นะครับ โอ้ยฝนก็ <laughs> กล่องล่ม <laughs> แล้วก็จังซี่นะจากสองสามใบนะพี่น้องแล้วแล้วเขาก็โมมเลยโมมกลับเลย นะครับ เนี่ย รสชาติของมันก็สิออกขมนิดๆแบบเลื่อน แบบยังไงแบบลื่นๆปากลื่นๆแขวแน่นะครับ ยำกินเลยเขากินแล้วนะแล้วเขาก็ตามด้วยน้ำเปล่าซื่อๆเนี่ยพี่น้องนะก็กินไปซะนั่นแหละตามตูตบตูดด้วยน้ำเปล่า แล้ว นอกเหนือจากนั้นเขาก็เอาตัวนี้มาขยี้นะครับขยี้แล้วก็ไปให้มันเป็นน้ำนะครับให้มันเป็นน้ำเป็นนี่แล้วไปทาหมองที่มันกัดมันกัดมองใดไปทามองนั้นโปะไว้มองนั้นนะครับอันนี้ มิตติ้งติ้งอีหลีนะครับภายในสี่ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับพวกสัตว์แมลงสัตว์กัดต่อย เอาอีกแล้วโอ้ย ลมมันมาแห้งฝนไล่กันยังวะ <laughs> ทั้งลมทั้งฝนไล่ดากมาเลยพี่น้อง เอาเป็นว่าถ้าพี่น้องโดนแมลงสัตว์กัดต่อยสัตว์มีพิษอย่างต่างๆนะพี่น้องนะก็เอานี่ไปอันนั้นถ้า ยกเว้นงูที่มีพิษร้ายแรงก็เอานี่ระ ระงับยับยั้งได้ภายในสี่ห้านาทีนะเท่านั้นนะครับถ้าพวกมีพิษแห้งๆเขาก็เอาตัวนี้มาแก้เป็นเบื้องต้นแล้วเขาก็ค่อยไปหาเขานะครับอันนี้บอกได้เลยว่าเจ๋งและชัวร์อีหลีนะครับด้วย ไอ้สมุนไพรพื้นบ้านเขานี่แหละสวัสดีครับ